สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน อี พี ล่าสุดนะคะ ที่ผ่านมา Firm Union Wealth ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้ฟังเรื่องของ Boutique Family Office นะคะ ซึ่งเป็นการจัดการหลังบ้าน วันนี้เรามีอีกหนึ่งปฏิบัติการที่เราคิดว่ากลุ่มผู้ประกอบการ Family Business ก็ไม่ควรจะมองข้ามนะคะ วันนี้เราก็มีทีมที่ปรึกษาร่วมกันนะคะ ที่เราก็ทำงานร่วมกันอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า Business Transformation วันนี้นุชขอแนะนำคุณรังสรรค์ธรรมณีวงศ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณรังสรรค์ธรรมณีวงศ์ก็เป็นที่ปรึกษานะคะของบริษัทที่ชื่อว่า Prudent Advisory นะคะ ซึ่งท่านก็ได้มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเป็น advisor มามานานแล้วแหละ นุชขอเรียกว่าเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งอาจารย์นะคะ ก็คือสิ่งที่สิ่งที่ได้ทำมาเนี่ยมี methodology มากมาย ที่คุณรังสรรค์ได้มีโอกาสนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการใน Family Business วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Business Transformation สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ยินจากภาพของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า disruption transformation การ change นะคะเราได้ยินหลายคำเลยทีเดียว วันนี้จริงๆคุณรังสรรค์เนี่ยมี methodology หลากหลายนะคะท่านก็ certify Blue Ocean นะคะ certify เรื่องของ business canvas นะคะแล้วก็ยังเป็นต้องบอกว่าอะไรเป็นเจ้าของร่วมนะคะใน methodology หนึ่งที่ชื่อว่า Adises นะคะซึ่งก็เป็น methodology ในการทำ business transformation เช่นกัน เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวคุณรังสรรค์เล่าให้ฟังอีกทีนะคะ
ครับผม
ก็คือว่าวันนี้นุชอาจจะอยากจะขอเริ่ม start ว่าเนี่ยที่นุชบอกไปเมื่อกี้มีคำว่า disrupt มีคำว่า change มีคำว่า transformation นะคะแต่ในเทอมนุชอยากให้อาจารย์ช่วย compare คำว่า change กับคำว่า transformation ในมุมมองจะมาว่ามันต่างกันยังไง
คือไอ้คำว่า transformation เนี่ยเป็นคำที่ผมคิดว่ามันเกิดมาในรอบหลังประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ <coughs> มันถ้าว่าไปแล้วมันก็แทบจะเป็นเหมือนภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า business cliché คือคำว่าไอ้ cliché คือฟังดูพูดแล้วมันจะเท่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนยังไม่รู้ว่าจริงๆไอ้ transformation มันคืออะไร แต่ทุกคนอาจจะคิดว่ามาใช้แทนคำว่าการเปลี่ยนแปลง อยากเรียนให้ทราบว่า transformation เนี่ยไม่ใช่ change นะครับ คือ change คือการเปลี่ยนแปลง transformation ไม่ใช่ change จะเป็นอะไรก็แต่แต่ไม่ใช่ change อย่างเช่นว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อืม
ขาเป็นไม้ ถ้าเราเปลี่ยนขาเป็นเหล็ก แล้วเบาะที่เรานั่งอยู่มันเป็นสีขาวเป็นหนังเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นสีชมพู
อืม
มันก็ยังเป็นเก้าอี้วัตถุประสงค์ก็ยังวัตถุประสงค์เดิม
อืม ค่ะ
แต่คำว่า transformation เนี่ยถ้าเป็นภาษา manufacturing แปลว่าการแปรรูป อย่างเช่นว่าเราเอาไม้ท่อนสูงมาแปลเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้
อืม อืม อืม
ตอนที่มันแปลงเป็นเก้าอี้เสร็จอะมันไม่ใช่เป็นรูปแบบเดิมถูกไหมครับ มันก็จะเป็นโต๊ะหรือเป็นเก้าอี้ไป
เป็นสิ่งใหม่อะนะคะอืม
หรือหรือมองอีกมุมหนึ่ง <coughs> มองอีกอย่างในธรรมชาติเราก็จะเห็นการ transform เป็นประจำ พอมัน transform จากจุด A ไปจุด B แล้ว ตอนที่มันเป็น B เราจะไม่รู้ว่ามันเคยเป็น A มาก่อน ยกตัวอย่างเช่นหนอนนะครับ
เช่นคะ ค่ะ
หนอนผีเสื้อนี้มันอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันเป็นหนอน
อืม
นะครับ มันก็ เดินไปเรื่อย มีหน้าที่เดินไปเรื่อย
อืม
แต่วันที่มันเป็นผีเสื้อมันบินได้
อืมไม่เหมือนเดิมเลย
นะครับ แล้วมันก็มีปีกมีมันไม่เหมือนเดิม คือถ้าลูกเราเนี่ยสองขวบเนี่ยเลี้ยงหนอนไว้เนี่ย
อืม
นะครับ และอีกเดือนหนึ่งไปไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วกลับมาหรือไปภูเก็ตกลับมาเนี่ยจะไม่รู้ว่าหนอนตัวนี้กับผีเสื้อมันตัวเดียวกัน
อืมอืม
เพราะว่ามันไม่คงรูปแบบมันการ transform คือการแปรรูปแปลงร่างหรือเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่คงรูปแบบเดิมเลยครับ นั่นเขาเรียกว่า transformation transformation ไม่ใช่
อืม
change มันเป็น change in many direction เป็นการเปลี่ยนแปลงหลายทิศหลายทาง เปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะ
ถ้าในมุมธุรกิจอะ กำลังจะหมายความว่าการ transform เนี่ยมันจะต้องมีรูปลักษณ์บางอย่าง ที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม totally change มันจะไม่มีเขาเรียกอะไรคะ มันจะไม่มีแพลตฟอร์มเดิมๆ อะไรแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ อันนี้อาจจะ
คือ
compare กับ business นิดนึง
คือถ้าใน business เนี่ย
อืม
มันต้องมองว่าถ้าการเรา transform business มันจะมี คือเราจะมีคำว่า business ได้ เมื่อกี้เราใช้แปลคำว่า transformation ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เรากำลังพูดถึง business transformation ไอการที่เราจะมี business เนี่ยมันต้องมีวงแรกเขาเรียกว่าเป็น opportunity คือความต้องการของตลาด
อืม
แล้วก็ต้องมี capability ของเรา ถ้าสองวงนี้
อืม
intersect กันเมื่อไหร่ ไอ้ส่วนที่ intersect กันเนี่ยคือตลาด
อืม อืม
เช่น มีคนอยากกินเต้าหวย แล้วเรามีความสามารถในการทำเต้าหวย
อืม อืม
เราก็จะมีลูกค้าที่กินเต้าหวย เป็น intersect ก็ความสามารถในการทำเต้าหวย เทียบกับความการกินเต้าหวยของลูกค้าก็ intersect แล้วถ้าเราทำเฉาก๊วยได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็มีภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า capability หรือความสามารถที่เราสามารถจะเซิร์ฟลูกค้าในความต้องการตรงนั้นได้
ค่ะ
งั้นไอ้คำว่า business transformation มันก็น่าจะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงวิธีการเซิร์ฟลูกค้าไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในตลาดใหม่
อืม
โดยสินค้าใหม่หรือสินค้าเดิมไปในตลาดใหม่หรือการ
อืมอืมอืม
ทำธุรกิจใหม่ แต่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วการทำธุรกิจใหม่เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปทันทีไม่ได้ มันต้องคงรูปแบบเขาเรียกว่า unique capability เราไว้อย่างเช่นหนอนเนี่ย
อืม
อยู่ดีๆ วันนี้บอกว่าฉันไม่อยากจะโตไปเป็นผีเสื้อ ฉันอยากโตไปเป็นนก มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่มี
อืม
ดี เอ็น เอ อยู่ในตัวหนอน
เออมันต้องมี unique ของมัน unique อ่าฮะ
อ่ามันต้องมี unique unique capability หรือ ดี เอ็นเอในตัวหนอนที่มันสามารถจะไปเป็นผีเสื้อได้
ค่ะโอเค got it อืมเข้าใจ
ไปเป็นนกไม่ได้
อืม อืม
ดังนั้นธุรกิจอย่าง สาม เอ็ม เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย สาม เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก Minnesota Mining and Manufacturing ทุกวันนี้เราเห็นเขาก็ทำฟิล์มติดรถยนต์ สาม เอ็ม ฟิล์มติดกระจกกันความร้อนออฟฟิศ
อืมอืมอืม
นะครับ
ไม่เข้าใจ mining เลยไม่เจอ mining ในนั้นเลย
ก็คือแล้วก็สกอตเทปแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นบริษัทนี้แต่แรกเขา transform ตัวเองเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
สาม เอ็ม นี่มันย่อมาจากมินนิโซตาซึ่งเป็นรัฐหนึ่งในอเมริกา
อ่า อ่าฮะ
Mining and Manufacturing ก็คือว่าเขาขุดแร่ทำเหมืองแร่ขึ้นมา
อืมทำเหมืองแร่เหรอคะ
แล้วความสามารถของเขาก็คือการเอาพวกแร่ที่เขาขุดมาเนี่ย
อ่า
ติดกับกระดาษทราย โดยที่เขามีความสามารถในการทำกาวชนิดที่ดีเขาเก่งเรื่องกาวมาก
อ๋อ
แล้วกาวเนี่ยเป็น unique capability หรือเป็น ดี เอ็นเอ
อืม
ของเขาในการ
อืม
เอามาทำฟิล์มติดรถยนต์
ค่ะ
ฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็ฟิล์มติดกระจก
อืม
แม้แต่ Post-it note ที่ สามารถดึงออกมาตกกับพื้นแล้วดึง
อืม
หรือบางคนชอบอ่านพระคัมภีร์ อย่างคุณนุชเนี่ยถ้ายอมอ่านชอบอ่านพระคัมภีร์บางครั้งเราก็ใส่ Post-it note ถ้าเราถ้าสมัยก่อนเราเอากระดาษติดกาวฉีกก็จะขาดถูกไหมครับแต่
อืมฮึค่ะ
หนังสือคัมภีร์เนี่ยมันบางมาก
อืม
คือบางมากถ้าเราฉีกออก ถ้ากาวมันเหนียวกันไปมันก็จะทำให้ขาดแน่นอนนั่นจริงๆอันนี้มันก็เป็นไอเดียที่ที่ดีแล้วยอดขายที่เป็นพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้านเหรียญนะไม่ใช่พันล้านเหรียญเมื่อก่อนเป็นแค่พันล้านเหรียญนี่เป็นหมื่นล้านเหรียญเฉพาะไอ้เรื่องง่ายๆอย่างเงี้ย
ขาดแน่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือ unique capability ของเขาก็ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า adhesive
อืม
คือตัว glue เนี่ยคือตัวกาวกาวเนี่ยครับนะครับ
อืมค่ะค่ะอืมดีค่ะ
มันมันต้องมีบ้างนะครับ
ดีค่ะอืมฮึอาจารย์เข้าใจละถ้างั้นแสดงว่าในในสิ่งที่เราอาจจะได้ definition ใหม่วันนี้เนอะเอาให้ชัดๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันวันนี้นะคะที่เราทำงานร่วมกันแล้วเราให้คำปรึกษากับธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าคำว่าคำว่า transformation เนี่ยเราอาจจะต้องขอให้ท่านผู้ฟังตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดใหม่นิดนึงเปลี่ยน mindset ใหม่นิดนึงว่ามันไม่ใช่แค่ change แล้วมันต้อง totally ค้นหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่า จริงๆในเวลาที่อาจารย์ไปให้คำปรึกษาหรือว่าเราจะช่วยธุรกิจครอบครัวในการ transform ธุรกิจเนี่ย มันมีเส้นทางกระบวนการความคิดและการเดินนะคะ มันมันเป็นยังไงบ้างคะ
มันมีสองคำถาม
ค่ะ
ใน นักธุรกิจ
อืม
นะครับ หรือแม้แต่เด็กเพิ่งเกิดจนถึงวันสุดท้ายที่เรานอนตายอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลก็แล้วแต่
อืม
มันจะมีสองคำถามคำถามแรกก็คือ
อืม
Where do we go from here? เราจะจากนี้เราจะไปทางไหนดีถ้าเป็นเด็กหนึ่งขวบเขาบอกว่าจะไปไหนดีเบื่อแล้วอะ
อืม อืมไปไหนดีป้าไปไหนดีมะอืม
เออไป ไม่คือเบื่อแล้วตอนนี้ฉันนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ฉันนั่งอยู่เฉยๆเฉยแล้วฉันอยากจะไปหาแม่ใช่ไหมฉันก็เดินไปหาแม่
ค่ะ ค่ะ
หรือฉันอยากจะไปเอาของเล่นชิ้นนี้ ชิ้นนี้เบื่อแล้วก็
ค่ะ
where do หรือแม้แต่คนที่นอนตายอยู่บนเตียงในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย เขาก็จะถามว่า ถ้าหัวใจฉันหยุดเต้นน่ะแล้วฉันจะไปไหน
อืม
ฉันหยุดลมหายใจแล้วฉันจะไปไหนฉันจะไปสวรรค์ไหม
อืม อืม
ก็คือ where do we go from, where do I go from here?
from here อืมอืมอืม
ถ้าเป็น business ก็คือ where do we go from here? ถามตลอดว่าเราจะไปยังไงดี
ค่ะ
เราจะไปตลาดไหนดี เราจะออกสินค้าใหม่ๆตัวไหนดี
คือกำลังจะบอกว่าธุรกิจอ่ะมันก็ต้องคิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาคิดเนี่ยทุกคนคิด forward อ่ะไม่มีใคร
คำ
move backward ถูกไหม
คำถามนี้มันเป็นคำถามเกี่ยวกับ direction หรือ strategy ที่เราจะไป
อืม
เหมือนเราขี่จักรยานเราจะไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดี
ค่ะ
เราจะตรงหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ค่ะ
มันเป็นคำถาม direction คำถามที่สองก็คือ Where do we go from here เรารู้เราจะจากเนี้ยเราจะไปจุดนี้แล้วคำถามต่อไป
อืม
how do we get there เราจะไปอย่างไรนะครับก็เป็นคำถามที่สองแต่ว่าสำหรับตอนที่เราเป็นแต่คำถามที่สองเนี่ยสำหรับคนที่นอนตายอยู่บนเตียงมันก็อาจจะช้าเกินไปว่า
ค่ะ อืม
แล้วจะไปยังไงสวรรค์ถ้าคุณจะไปสวรรค์ในตอนนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็คิดว่าถ้าที่ผ่านมาทำความ เลวร้ายมาตลอดไม่ได้ทำไม่ได้สั่งสมความดีวันตายวันสุดท้ายก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ไปสวรรค์นะครับดังนั้นจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าเรายังเป็นนักธุรกิจที่ยังรันธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นโอกาสว่าเราจะไปทางไหนดีเราควรจะ formulate ตั้งแต่วันนี้ถ้าเราอยากจะไป ตลาดต่างประเทศเราก็ควรที่จะทำสินค้าที่ตลาดต่างประเทศต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ตลาดต่างประเทศต้องการ
อืม อืม
ไปคือเรายังทำทันแต่ถ้าวันสุดท้ายแล้วมันทำไม่ทันเหมือนธุรกิจเราจะเจ๊งแล้วมันจะไปปรับเปลี่ยนอะไรมัน
อืม อืมอืม
คงไม่ทันแล้วอย่างโพลารอยด์วันนี้เราบอกว่า สิบปีแล้วถ้าโพลารอยด์บอกว่าฉันอยากจะไปดิจิทัลคุณไม่ทันแล้วเพราะว่าคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วคุณก็ต้องปิดวันนี้โพลารอยด์คือบริษัทที่
อืม
ทำ แว่นกันแดดนะครับตอนนี้เพราะว่ามันมีความสามารถเรื่องเลนส์แต่นี้ไปทำแว่นกันแดดไม่ได้ไม่ได้ทำกล้องให้เห็นแล้ว
อ่า ค่ะ ใช่ใช่
และคนที่ทำกล้องโพลารอยด์ปัจจุบันนี้คือกล้องฟูจิฟิล์ม
เก่งมากอ่า
อ่าซึ่งจริงๆมันเป็นการ remind ตัวเองว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็น film company บริษัทที่ทำฟิล์ม
ค่ะ อืม
แล้วก็มีโกดักมีอักฟาแต่วันนี้ฟูฟูจิฟิล์มเป็นบริษัทเดียว
อืม
ที่เหลือแค่ฟูจิ
อืม
ที่เป็นที่เป็นบริษัทฟูจิฟิล์มที่ยังเหลือแต่เขาก็ transform ตัวเองเปลี่ยนแปลงเป็นบริษัทที่ทำกล้องอย่างกล้องสองตัวที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นกล้องฟูจิ
ค่ะ อืม
มันไม่ได้ชื่อกล้องฟูจินะครับไม่ใช่ฟูจิคาเมรามันคือฟูจิฟิล์มเป็นการ
อ่าฮะ
remind ตัวเองว่าวันหนึ่งวันก่อนหน้านี้ฉันเคยเป็นฟิล์มแล้วก็
อืม อืม
remind ว่าถ้าฉันไม่เปลี่ยนแปลงไปวันนี้ฉันคงตายไปแล้ว
อืม
นะครับ
ทุกวันนี้จริงๆเวลาเราทำธุรกิจหรือในองค์กรเนี่ย
ครับ
คำถามว่าเราจะไปที่ไหน แล้วเราจะไปยังไงเนี่ยจริงๆมันก็มันก็อยู่ในโครงสร้าง structure ขององค์กรที่ทุกวันนี้เขาทำอยู่เนาะ แต่ว่า key success factor ของการที่จะเปลี่ยนผ่านจาก จุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งหรือกระบวนการเนี่ย ในมุมที่พวกเราทำงานเนี่ยอยากจะใส่ความเห็นเพิ่มในการ move จากจุดหนึ่งไปจุดจุดหนึ่งเนี่ยอะไรคือ key success factor
ผมว่าประโยคสิ่งแรกเนี่ย มันต้องเกิดจาก drive ก่อนนะครับว่า
อืม
มันต้องมี drive ก่อนคืออย่างเช่นเอาง่ายๆถ้ากลับไปตัวอย่างหนอนทีแรกเนี่ยมันมี
อืม
drive ตัวหนึ่งก็คือว่าฉันต้องกินให้ตลอดเวลาแล้วอ้วน
อืม
แล้วฉันก็จะเป็นดักแด้
ค่ะ
แล้วฉันก็เป้าหมายมันคือกินให้มากที่สุดทุกๆวันนะครับแล้วก็อ้วนแล้วก็เตรียมพร้อมจะเป็นดักแด้เพราะช่วงนั้นไม่ได้กินอาหารเพราะมันต้องอยู่ในเขาตัวดักแด้เขาเรียกว่าตัวดักแด้ตัวโคคูนหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจภาษาฝรั่งเรียกโคคูนก็คือดักแด้
ค่ะ อืม ดักแด้อาคูณค่ะ
นั่นนั่นคือเป้าหมายเขาตอนนั้นคือเป้าหมายเขาคือเขาจะเป็นดักแด้แต่พอตอนที่เขาเป็นหนอนผีเสื้อแล้วเนี่ย
อ่า อืม
เป้าหมายมันเปลี่ยนไปก็คือว่าเป้าหมายเขาคือว่าหนึ่งเขาต้องบินไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะผสมเกสรดอกไม้จาก A เป็น B จาก B จากจากดอก A ไปดอก B จากดอก A ไปดอก C หรือ B ไป C แล้วแต่แล้วก็ต้องบินไปไกลที่สุดแล้วก็ต้องไปไข่แล้วก็ไข่ตัวหนอนไว้เพื่อจะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ความเป็นผีเสื้อของเขาเพราะ
อืม
สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเป้าหมายก็คือการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ของเผ่าพันธุ์ตัวเอง
อืม
แม้แต่ไวรัสโควิดก็แล้วแต่สังเกตไหมครับไวรัสโควิดแรกๆเนี่ยจะรุนแรงมาก
อืม อืม
แล้วพอมันรุนแรงมากเนี่ย คนที่เป็นพาหะก็ตายไปกับโควิดนั้นไอตัวไวรัสนี่ก็ตายไปด้วย
อืม ใช่
งั้นไวรัสรุ่นหลังๆเนี่ยมันจะแพร่เร็วแต่ว่ามันจะไม่ทำให้คนที่ติดความความที่ติดมันเพราะมันต้องการอยู่เพราะถ้า
ใช่ ความแรงความแรงมันลดลง ต้องการอยู่
ถ้าเกิดเหมือนกับ คนที่เป็นพาหะตายไปด้วยมันก็ต้องตายมันจริงๆมันก็เลยจะแพร่เร็วแต่ไม่รุนแรงนะครับ
ใช่มันก็ต้องตาย ค่ะ งั้นอาจารย์บอกว่าเริ่มต้นคือ drive
มันต้องมี drive
มี drive แต่พอ
งั้น
drive มีปุ๊บเนี่ยการจะประกอบร่างกันให้ success เนี่ยมันมันใช่ตัวเชื่อม
ผมอยากจะใช้คำหนึ่งว่าการที่จะมี drive เนี่ยที่จะเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างหนอนเนี่ย คือมันมี shift of purpose เมื่อก่อนคือมันทำกินอย่างเดียวให้อิ่มให้เพื่อตัวเองแต่พอมันด้วย ดี เอ็น เอ มันบอกว่ามันมีหน้าที่ที่จะแพร่พันธุ์แล้วก็ขยายเกสรดอกไม้มันมี higher purpose เขาเลยบอกว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจคุณต้องมี
อืม อืม
shift of purpose
อืม
นะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งมันอาจจะมาพร้อมกันหรือแยกกันก็ได้ก็มี change of direction ทิศทางธุรกิจที่เราเคยทำแบบนี้เราเปลี่ยนธุรกิจอย่าง สาม เอ็ม บอกว่าเออเมื่อก่อนฉันเป็น mining and manufacturing คือคือการทำเหมืองแร่ตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนทิศทางธุรกิจไปทำเกี่ยวกับพวกกาวพวกฟิล์มนั่นก็เป็นทิศทางธุรกิจหรืออาจจะเป็น
อืม
shift of purpose ว่าต่อไปนี้เราต้องการที่จะ ลดความร้อนของโลกโดยใช้ฟิล์มก็แล้วแต่มันต้องมีภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า
อืม
change of direction หรือ shift of purpose ก็คือเปลี่ยนแปลงทิศทางเหมือนเหมือนหนอนนี่ก็
อืม ค่ะ
purpose ก็ shift ขึ้นใช่ไหมแล้วทิศทางก็เมื่อก่อนมันคือกินให้อิ่มแต่ตอนนี้ไม่ใช่ทิศทางเขาคือ เป้าหมายเขาไม่ได้บินไปกินให้อิ่มเป้าหมายเขาคือขยายแพร่พันธุ์แล้วก็
ค่ะ
แพร่พันธุ์ตัวเองแล้วก็แพร่พันธุ์ของเกสรดอกไม้
อืม อืม
ทำเพื่อโลกให้มันสวยงามขึ้นแล้วก็ทำเพื่อตัวเองด้วย
อืมโอเคการที่เราจะปรับเปลี่ยนเนี่ย
นะครับ
การก้าวแต่ละก้าวเนี่ยองค์กรจะต้องมองอะไรบ้างนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้แตะไว้แล้วว่ามีเรื่องของเอ่อเขาเรียกค่ะ where do we go from here นะคะเรานั่นคือสิ่งปกติของคนที่ต้องคิดนะคะไม่ว่าจะองค์กรหรือมนุษย์ทุกคนคิดแบบนี้หมดและในขณะที่คิดว่าจะไปยังไงเนี่ยทุกคนก็จะถามต่อว่าแล้วเราจะไปยังไง
โอเค
นะคะคือ how do we get there คราวนี้เดี๋ยวนะนุชจะถามว่าสององค์ประกอบนี้ค่ะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยมันครบหรือยังมันครบหรือยังกับการคิดในกระบวนการความคิด
ผมว่า คำถามแรกคือ where do we go from here เราจะไปทางไหนใช่ไหม
อืม อืม
and how do we get there
อืม
นะครับก็คือถ้าเราจะรู้ว่าเราจะไปยังไงเอาง่ายๆเอาตัวอย่างง่ายๆเราจะไปอยุธยา เราจะไปอยุธยาถูกไหมครับถ้าคุณไปจากกรุงเทพคุณก็ขับขึ้นเหนือ แต่ถ้าเกิดคุณมาจากเชียงใหม่คุณต้องขับลงใต้งั้นก่อนที่จะรู้ว่าคุณจะไปทางไหนคุณรู้ว่าคุณจะไปทางไหนแล้วคุณจะไปยังไงคุณต้องรู้ก่อนว่าณจุดนี้คุณอยู่ตรงไหน
อืม
ถ้าคุณอยู่ โคราชคุณก็ต้องคุณก็ต้องมาเรียกเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะตะวันตกเฉียงใต้เออต้องหาพิกัดแม้นคุณก็แล้วธุรกิจปัจจุบันหลายคนเนี่ย
หาพิกัดอะหาพิกัดเออหาพิกัดอืม
คนไทยเนี่ยเก่งมากคือจะไป Follow เขาไป follow เฉพาะรูปแบบว่า คือเปิดบทที่หนึ่งบทแล้วพอเราเรียนป หนึ่ง ห้าสิบ คนป สอง ห้าสิบ คน เราก็จะเรียนปีหนึ่งป หนึ่งป สองป สาม โดยที่เราไม่มีการประเมินตัวเราเองว่าปัจจุบัน
อยู่ตรงไหน
เราอยู่ตรงไหน
ค่ะใช่
ทิศทางที่เราจะไปหรือแม้แต่ศักยภาพของธุรกิจเราอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะใช่
ดี เอ็น เอ เราอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่เรื่องเป้าหมายเราคืออะไรธุรกิจก็คือ
อืม
หนึ่ง การทำเป้าหมายธุรกิจก็คือ where do we go from here ก็ถาม mission ว่าหนึ่ง
อืม
มันมีความต้องการของตลาด
อืม
คุณมี unique capability คืออะไรคือคือจุดแข็งขององค์กรที่คุณจะไปเซิร์ฟลูกค้ากลุ่มนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงมากระทบจุดแข็งคุณบอกลูกค้าของคุณต้องการถ่ายรูปเก็บภาพ
อืม
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงคือมันมีเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลผ่านมาคุณไม่ต้องล้างรูป มันก็คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจของคุณว่าต่อไปนี้คุณอาจจะต้องใช้เงินสร้างโรงงานน้อยลงและใช้เงินในการทำ
อืม
research อาร์ แอนด์ ดี เกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลมากขึ้น
ใช่อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้ก็คือ how do we get there นะฮะมันก็ต้องอาจจะต้องปรับ
ค่ะอืม
process ปรับการลงทุนภายใน มี cash cow มี rising star มี dog ตามระดับแบบ บี ซี จี ที่เขาคิดกัน คนไทยเราเนี่ย ผมคุยกับผู้บริหารหลายคนเขาไม่ได้สนใจใน know how นะครับเขาสนใจใน know who เขาคิดว่าอยากจะทำธุรกิจอะไร อยาก telecom ก็ไปติดต่อรัฐมนตรี นักการเมืองคนนี้
อืม
หรือทหารกลุ่มคนนั้น นายกคนนี้มันมันก็ได้สำคือ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถในการทำธุรกิจในสาขาที่เราทำเพียงแต่ขอให้มีความรู้ know who มี connection ก็ได้สัมปทานแล้วผมว่ามันทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยหรือธุรกิจไทยมันไม่แข็งแกร่งเพื่อไปต่างประเทศ
อืม
เพราะว่า
อืม
เรารู้จักนักการเมืองคนนี้พรรคนี้ที่ประเทศไทยแต่เราก็ไม่สามารถจะใช้ความสามารถในการรู้จักนักการเมืองคนนี้ในประเทศนี้ไปประเทศอื่นได้
อืม
เพราะว่าประเทศอื่นเนี่ยมัน
หรือว่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่อยู่ในตำแหน่งก็จบละอืม
เออใช่แล้วอย่างเมืองนอกมันมีกฎหมายแรงมากอย่างมีเรื่อง
อืม
anti corruption
anti corruption เนี่ย
แม้แต่เรื่องอ่ามันมีแม้แต่สองสามวันข่าวที่เราเห็นว่ามีธุรกิจรถยนต์รายหนึ่งซึ่ง
yeah
ซึ่งมีการให้สินบนกับสากับศาล
ไทยเลยนะ
ในประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ไปประกาศถึงกลตใน
อืม ใช่
ต่างประเทศ มันทำให้
แล้วเป็นไงมีอะไรเกิดขึ้นไหมบ้านเราไม่มีนะ
ผมก็เรื่องนี้ผมคงไม่ได้แตะกันแต่ผมกำลังจะบอกว่า คนที่ทำธุรกิจกับคนไทยหรือข้าราชการไทยก็จะมีความเป็นห่วงว่าเอ้ยมันสะอาดเพียงพอเปล่า
อืม ค่ะค่ะ
มันก็มันจะมีความเรื่องไม่โปร่งใสเกิดคือเราส่วนใหญ่เราไม่มีการประเมินว่าณจุดนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นว่าตอนที่เราก่อตั้งธุรกิจเนี่ยหรือตอนที่เราเป็นเด็กเอาเอาเป็นเด็กง่ายๆก่อนคือเขาบอกว่าผมอยากจะแนะนำเรื่อง life cycle นะครับเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันก็มีวงจรชีวิต เหมือนกับวงจรชีวิตของมนุษย์นะฮะมันก็มีตอนเด็กแล้วก็ตอนแก่นะครับก็คือว่ามี growing and aging ในภาษาฝรั่ง
อืม ค่ะ
ตอนที่มันเป็นเด็กเนี่ยก่อนที่มันจะเป็นเด็กเนี่ยมันก็เกิดจากผู้ชายกับผู้หญิงจีบกันนะครับถ้าเทียบธุรกิจก็คือเราอยากจะทำธุรกิจ
อืม
บล็อกบัสเตอร์นี่ไว้คือว่าวิดีโอให้คนเช่าเนี่ยเราก็อยากทำมีไอเดียที่ทำ
อืม อืม
เราก็ไปคุยกับคนอื่น คนหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ยมันจะ work เหรอใครจะมาเช่าแล้วเขา แล้วคุณไปซื้อหนังตั้งเรื่องตั้งหลายตังค์แล้วคุณไม่ให้เขาเช่ามันจะมันจะกำไรเพียงพอแล้วเขาจะมาคืนเปล่า
อืม
แล้วคุณจะไปส่งยังไงแล้วคุณจะขับรถไหม
ค่ะ
มันมันจะ work เหรอมันทำแล้วขาดทุนนะ
คือณ moment ตรงนั้นมันไม่มันไม่ exist เพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรคะเป็นความคิดที่
อ่ามันก็เป็นความคิด เหมือนกับเราจีบว่าเนี่ยเราอยากจะจีบผู้หญิงคนนี้ก็บอกเฮ้ยมันบ้านเขาอยู่สมุทรปราการบ้านคุณอยู่นนทบุรีมันจะ work เหรอ
ค่ะ อ่ายังไม่รู้จักกันเท่าที่ควรอ่า
เออแล้วคนเป็นพยาบาลคุณเป็นนักธุรกิจเวลาเขาจะให้คุณมีเปล่าเขาเป็นนางแบบคุณเป็นหมอมันจะมีเวลามันจะ
อ่า เจอกันไหมอ่า
ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าอยู่ในช่วง courtship คือ
courtship
courting แปลว่าจีบ courtship ก็แปลอยู่ในช่วงจีบกัน
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเรารักเขามาก
อืม
ใครจะมาติใครมา
อืม
เราชอบคนคนนี้มากเราพูดตลอดว่าเนี่ยผมคบกับนางแบบคนนี้คบกับพยาบาลคนนี้คบกับหมอคนนี้พ่อแม่บอกไม่ work work ผมใจรักใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เราก็ผูกพันถ้าเป็นธุรกิจเขาบอกธุรกิจนี้ไม่ work แต่เราเชื่อว่ามัน work เราก็ลงมือทำ
เราเห็นเขาเรียกอะไรคะตัว กระบวนการนะคะไม่ว่าจะคิดผู้ประกอบการต้องคิดว่า where do we go from here นะคะหรือว่า how do we get there แต่สุดท้ายอาจารย์ได้ wrap ว่า นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็มักจะคิด forward think forward แต่มักจะลืมคิดและ evaluate ว่า where are we now เพราะนั้น
ตอนนี้เราอยู่จุดไหน
ใช่ค่ะเพราะนั้นคือสิ่งที่อาจารย์แตะเมื่อกี้ว่าเราต้องเราต้องพยายามที่จะจะไปซ้ายไปขวาต้องหาเข็มทิศให้ชัดว่าเรายืนอยู่ตรงพิกัดไหนใช่ไหมคะอ่าโอเคอันนี้คือสิ่งที่นึกมองว่าที่เมื่อกี้เราแตะกันข้างต้นเราแตะว่าธุรกิจ ที่ต้องเกิดคำว่า transformation เนี่ยมันคือต้องมีการเปลี่ยนแปลงกับ transform เราเห็น เขาเรียกอะไรคะ definition ตรงนี้แล้วที่เราต้องเข้าใจใหม่ว่า transformation ในมุมมองที่คุณรังสรรค์นะคะได้มีโอกาสแบ่งปันเรา มันคืออะไรแล้วเราก็เห็นกระบวนการแล้วว่ากระบวนการความคิดของการ transform มันควรจะเดินอย่างไร สิ่งที่นุชอาจจะขอปิดท้ายหรือแรปช่วงนี้ก่อนเพื่อที่จะพูดอีกตอนหนึ่งใน อี พี หน้าที่อาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังเรื่องของเอ่อตัว life cycle เพราะเราจะแตะนะคะครั้งหน้าเราจะแตะเรื่องของ life cycle เพราะในตัว life cycle ของ Adises ที่อาจารย์ไป certify มาเนี่ย มันจะเห็นภาพชัดมากว่าในแต่ละ stage อะไรคือสิ่งที่ต้อง transform แล้ว stage ไหนคือการ transform ที่จะทำให้เกิด sustainability นะคะเพราะวันนี้เรากำลังพูดถึงธุรกิจครอบครัวเรากำลังพูดถึงธุรกิจที่เป็น backbone ของประเทศ เพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้ธุรกิจเหล่านี้ ถ้าอยู่ดีๆ transform ไม่ทันเสียดายแหละเพราะว่าอุตสาห์โตมาเป็นหลายสิบปีเป็นเกือบร้อยปีนะคะเพราะฉะนั้น episode หน้าเดี๋ยวนุชจะเชิญคุณรังสรรค์มาเล่าให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตัว life cycle ที่จะทำให้ทุกท่านได้มองเห็นตัวเองนะคะมองเห็นการประเมินตัวเองได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณคุณรังสรรค์วันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ